ไม่ไหวแล้วเด้อเบิ้ลปทุมราชเดือดกลางไลฟ์เจอคำแนมช็อตฟิลตัดสายทิ้งขณะร้องเพลงจีบ
เส้นแฟน เออจะเป็นมึงสั่งกูแห้งเนาะมื่นหาเป็นพยานให้กูเด้อ กูสิบ่โทรหามันอีกจักเทื่อ
จีบไม่ท้อจริงๆสำหรับนักร้องหนุ่มเบิ้ลปทุมราชที่ล่าสุดหยอดคำหวานขอทำหน้าที่ของหัวใจร้องเพลงให้สาวคำแนมฟังกลางไลฟ์แต่ยังไม่ทันร้องเจอฝ่ายหญิงก็ตัดสายทิ้งไปซะก่อนเล่นเอาหนุ่มเบิ้ลนั้นถึงกับไปไม่เป็นทีเดียว
แล้วกับผู้หนึงกับเทศหน้าที่ของแม่ค้าผู้หนึงเฮ็ดหน้าที่ของหัวใจคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องบ่ได้เอาล้ำเส้นแฟน เออจะเป็นมึงสั่งกูแห้งเนาะ
งานนี้หนุ่มเบิ้ลเลยเดือดปุดๆลั่นเลยว่าเสียหน้าแรงเพราะที่ผ่านมาเป็นคนตัดสายคนอื่นก่อนตลอดไม่เคยเป็นฝ่ายโดนตัดสายเองแบบนี้เลยขอให้คนในไลฟ์เป็นพยานประกาศชัดเลยว่าหลังจากนี้ไปจะไม่โทรหาสาวคำแนมอีกแล้ว
มึงปฏิเสธกูลงไปมึงปฏิเสธกูหอดมึงปฏิเสธกูหอดอายุยี่สิบแปดพุ่นไอ้แบบนี้มึงสิถามกูเสมอมึงสิทักมาหากูกูสิบ่ตอบมึงสิบ่ตอบมึงทุกแอปพลิเคชันเป็นพยานคอยเด้อคนมื่นหานี่มันตัดสายคอย กูขึ้นหน้าเสียสำหรับมือนี่วะกูบ่เคยถึกตัดสายแบบนี้กูมีส่วนใหญ่มีแต่กูเฮ็ดเขา มือนี่กูถึกปฏิเสธวะ
ย้ำเลยว่าถ้าจะเอาเวลาไปดูแลสาวขอดูแลสิวตัวเองดีกว่าแถมไม่แคร์คนคุณสมบัติของตัวเองมาจนหมดว่าเป็นถึงพระเอกละครอันดับหนึ่งเรื่องสงครามหมอลำหล่อและโด่งดังขนาดนี้บอกเลยว่าพี่ไม่งอแน่นอน
มึงคิดว่าคนคือกูเนี่ยจะอยาก จีบคนบ่แต่สิวกูยังไม่เวลาไปดูแลเนี่ยมึงเบิ่งเนี่ยคันคนคนกูสิคันกูสิดูแลคนใดกูดูแลสิวกูบ่ดีกว่าบ่นี่สิวกูมันสิพอบีพอแห้งแล้วมึงบ่จักบอกกูเป็นไผช่องวันเนี่ยมาจ้างกูไปเป็นพระเอกกูหาซิกูยังรอกูนี่ มึงจำไปโลดอีคำแนมคำเนยคำณนุ่นนะ
แต่งานนี้คนกลับพากันเห็นใจถึงขั้นมาแซวถ้าหนุ่มเบิ้ลไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาเถอะแต่บ่นไปไม่ถึงสามนาทีพอสาวคำแนมกลับเข้ามาในไลฟ์ใหม่หนุ่มเบิ้ลนั้นเปลี่ยนโหมดแทบไม่ทัน
มึงเบิ่งบ่ กูพระเอกอันดับหนึ่งบักว่าอยู่ มันคือโพดคือโพดแต่ มันก็เกินไป ล่ากูจะนะ ล่าในจังหน่อยก็ได้ดอกล่า
ขายของแป๊บหนึ่งนะ
ก็ ว่าก็ล่าในจังหน่อยก็ล่าก็ก็ล่าดีๆหน่อยอ้ายบ่ได้คิดหยังอ้ายบ่ได้ศูนย์บ่ได้หยังดอกแต่ว่าบอกอ้ายดีๆแน่แบบว่าเออไปแล้วขายของละเด้อจังซี่บ๊ายบายดีๆนะ
ขายของก่อน โอเค โอเค bye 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 เจอกัน
โอเคโอเคอ้ายก็แค่เดียวอ้ายก็สบายใจแล้วล่ะ
พอสาวบายบายก่อนวางสายก็พอใจสุดๆทำเอาแซวกันอีกรอบว่าบ่นไปมากมายความหมายก็คือรักเขาแต่ใครจะยอมสาวคำแนมได้เท่าหนุ่มเบิ้ลไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะเพราะต่อให้ฝ่ายหญิงบอกตรงๆว่าเจ้าตัวไม่ใช่หนุ่มในสเปคหนุ่มเบิ้ลก็ไม่ย่อท้อขอจีบต่อแบบรัวๆ
อยากเคยมีใจอ้ายบ่
บอ เลยอะไรนะ
มึงก็บ่คิดจักหน่อยเด้มึงก็คิดจักหน่อยก็ได้ดอก
บ่าวเฒ่ากับสาววัยพี ปีนอายุลงไปหาเอาผู้เฒ่า คนนี้ไป เก็บเอาไว้
เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์หยอกล้อกันเล่นของคู่นี้แบบน่ารักน่ารักกันไป หากใครตามคู่นี้ก็จะรู้ว่าหนุ่มเบิ้ลนั้นเอ็นดูสาวคำแน้มเป็นเหมือนน้องสาว แต่แฟนๆก็เอ็นดูหนักชอบเวลาที่ทั้งคู่มาไลฟ์จีบกัน พอสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ